ตอนนกเก็บภาษี
มาอีกแล้ว
อืม
อยากอ่านก็ซื้อไปอ่านด้วย
อืม
ไปแล้วไปเลย
เฮ้ย ของอ่านแค่นี้ก็ไม่ได้งกชะมัดเลย
ของซื้อของขาย
โนบิตะฮะนายไปยืนซื่อบื้ออะไรอยู่หน้าร้านหนังสือ
โอ้สวัสดีครับ
ฮ่าผมมาซื้อการ์ตูนเล่มใหม่10 เล่มดิเห็นหรือเปล่า
โอ้โห เฮ้ย เสนอออกซื้อที10 เล่มเลยเหรอ
แต่ฉันไม่ให้นายยืมอ่านหรอกฉันใช้เงินเก็บของฉันซื้อมานะ
ทำไมคนเราต้องไม่เท่าเทียมกันด้วยทำไมต้องมีคนจนคนรวย
อืมอืม อือหือ
โลกเราไม่ยุติธรรมเลย
อ๋อ
เอาใจแต่เสนอออกคนเดียวทำไมทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืมมีวิธีทำให้เท่าเทียมกันได้ด้วยนะ
ฮะ
นี่ไง นกเก็บภาษี
ฮะเครื่องเก็บภาษีจากเงินเก็บนั่นเหรอ
นี่ก็แบบนี้ไง ถ้านายมีเงินเก็บ500 เยนมันก็จะเก็บ10%คือ50 เยนไง
พูดเป็นเล่นไม่ได้เงินเก็บยิ่งน้อยๆอยู่ด้วยอ่ะ
แต่ว่าถ้าเงินจำนวนเยอะขึ้นมันก็เก็บภาษีแพงขึ้นนะ1,000 เยนขึ้นไปเก็บ 30% 10,000 เยนขึ้นไปเก็บ 70%เลย
มันก็ยุติธรรมดีเนาะ
ล่ะแล้วพอได้ภาษีมาเยอะแล้วค่อยเอาไปซื้อของแบ่งกันไงเล่าแล้วแต่จะตกลงกันแต่ปัญหาอยู่ที่ทุกคนจะเห็นด้วยหรือเปล่าเท่านั้นล่ะ
งั้นไปถามดูดีกว่า
จังไปเลย ไม่เคยได้ยินความคิดแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย นะพวกเรานะโนบิตะในนี่สุดยอดไปเลยจริงๆนะ เสร็จแล้วก็เอาเงินมาตัดชุดทีมเบสบอลเอาไว้แข่งดีกว่าทำสนามใหม่ด้วยจำเลย
ทำห้องหนังสือการ์ตูนดีกว่าสร้างตึกใหม่มีโรงอาหารมีห้องเล่นเกมห้องนอนกลางวันห้องหนีออกจากบ้าน
อือหือ โอ้โหเยอะ เยอะไป
มีให้หมดเลย
โอเวอร์ไปแล้วโอเวอร์
ไม่เห็นจะต้องทำขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใครอยากได้อะไรก็แบ่งกันไปซื้อเอาเองดิ
ฉันก็อยากจะเลือกเองนี่นะ
เลือกกันเองมันจะใช้ได้ที่ไหนกันฮะ
โอ้ ย
เอาละทุกคนเห็นด้วยกับฉันใช่เปล่า
เออฮะทางงั้นก็ นี่เอานะปล่อยไปละมันกำลังเช็คเงินเก็บของทุกคนอยู่
คุณโดเรมอนคุณมีเงิน100 เยนภาษี10
เจอ
เยน
เจอโทโทโทว่าจะไปซื้อโดเรยากิกินหน่อยอ่ะเอาไปเอา
เงินทอน90 เยน
เฮ้ยดีนะที่ตอนนี้ฉันไม่ได้เอาเงินเก็บมาด้วยอ่ะ
ไม่รอดแล้วนะเดี๋ยวมันจะไปเก็บภาษีที่บ้านของทุกคนเลยด้วยนะเอาละไปเลย
อ๋อทางบ้านฉันนี่นะโอ้ยอย่าไปทางนั้นนะเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อน โอ้ย
ฮะโอ้ย
เอออันนั้นกระปุกออมสินของฉันน่ะ
ทั้งหมด 23,416 เยน ภาษี 16,132 เยน
ไม่นะนี่มันเงินของฉันนะฉันไม่ให้อ่ะโอ๊ย
ขอบคุณครับ
โอ้โหตามเก็บภาษีได้ขยันขันแข็งมากเลย
แบบนี้ต้องได้เยอะแน่ๆ แต่ฉันใช้เงินเก็บไปจนหมดเกลี้ยงแล้ว ไม่มีเงินให้จ่ายภาษีหรอก กลับมาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ นี่ค่าขนมเดือนนี้นะจ๊ะ
อุ้ยทำไมต้องมาให้ตอนนี้ด้วยล่ะแม่โธ่
ปิ้งปอง
เอ้ยมาแล้ว
รู้แล้วฉันจ่ายอยู่แล้ว
ขยันจังเลยแฮะ
หวัดดี
ลุงโนบิโร่
เดี๋ยวลุงต้องไปอินเดียอีกนะผมไม่ได้กลับมาอีก3 ปีเลยงั้นลุงจ่ายเงินอั่งเปาให้ล่วงหน้า3 ปีเลยก็แล้วกันนะ
30,000 เยนเลยเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา
เอาวันนี้เป็นอะไรไปไม่ต้องเกรงใจหรอกลุงไปละผมไม่ได้เจอกันอีกนานโชคดีนะ
ลุงครับเดี๋ยวก่อนครับให้ผมตอนนี้ผมก็แย่สิเอาไว้กลับมาค่อยให้ก็ได้
ปิ้งปองปิ้งปองปิ้งปองภาษี 21,000 เยน
โอ้โหตอนนี้เก็บภาษีมาได้แค่ไหนแล้ว
คุณโนบิตะ 22,500 เยนคุณชิสกะ 11,200 เยนคุณฮิเดกิ 49,000 เยนคุณชิเงรุ 90,108 เยนคุณทาเคชิไม่มีคุณซึเนโอะไม่มีคุณซึเนโอะไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
แปลกแฮะ ซึเนโอะกับใจแอนไม่มีเงินให้เก็บภาษี
งั้นต้องเช็คแล้วล่ะ
ต้องเช็คเลย
ส่งดาวเทียมส่วนตัวไปสำรวจดีกว่า ไปเลยพูด อ่ะเร็วๆมาดูที่ทีวีกัน
เอามานี่เลย แบบ
แย่งหนม
แบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เงินเก็บภาษีแล้วสิ
สนุกใช่ไหมฮะงั้นขอยืมก่อนเลย
แล้วเจโดโอเป็นไงบ้างนะ ดูที่
แม่ครับมีอะไรจะใช้ผมไหมครับ
อ๋อไม่มีอะไรจะใช้แล้วจ้าลูกโอ
เมื่อกี้เนี่ยที่ผมเอาเงินเก็บทั้งหมดให้แม่น่ะช่วยแบ่งเงินแล้วก็สั่งให้ผมไปซื้อหุ่นยนต์บังคับหน่อยสิครับพอผมซื้อเสร็จก็จะเอามาให้แม่แล้วแม่ก็ให้ผมอีกทีเข้าใจ
อ๋อเหรอจ๊ะ
นะครับแม่ครับเป็นทอดๆไงครับแม่ได้ป่ะ
เฮ้ยรู้แล้วนี่เจ้านกเก็บภาษี
ไปเก็บภาษีจากเซเดโอเดี๋ยวนี้เลย
เก็บภาษีจากค่าแรงไม่ได้หรอกครับ
อะไรกันเล่า
โอ้ยหนักจังเลย อ๋อเนี่ยแม่ใช้ให้ฉันไปซื้อมานะเนี่ย
โอ้ยหลบเลี่ยงหลบเลี่ยง
ภาษีมันแพงเกินไปนะ
เก็บแบบนี้มันโหดเกินไปแล้วล่ะ
ฉันอยากได้กล้องส่องทางไกลอ่ะอุตส่าห์เก็บเงินมาแทบตายถึงขนาดไปสอนพิเศษเด็กเล็กบ้านข้างๆเลยนะรู้ไหมอ่ะ
ฉันนะก็อุตส่าห์เก็บเงินเอาไว้ซื้อของที่ตัวเองอยากจะได้แต่มาแย่งไปเฉยๆอ่ะ
เฮ้ยไม่มีทางหยุดนกภาษีได้ซะด้วยดิ
เฮ้ยเงินภาษีน่ะได้เยอะหรือยัง เฮ้ยเอาไปซื้อของกันดีกว่านะอันอุ้ยเก็บเงินได้10 เยน
ภาษี1 เยนจ่ายมาเร็วๆ1 เยน1 เยนภาษี1 เยน
อะไรเนี่ยฮะไปเก็บพวกรวยๆโน่นไปภาษีอะไรเยนเดียว
ไอ้หน่อยแน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่นะนี่นะสู้เลยสู้นี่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 เป็นไงล่ะฮะไม่รู้จักแอน
อ๋อ
โอ้
เย้นกภาษีพังแล้ว เงินที่เก็บมาก็ถือว่ายกเลิกทั้งหมด
เย้ดีใจจังเลยโหไม่ต้องเสียภาษีแล้ว